สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง D2K ออกไปลุย Channel ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้จะปามาปักเบ็ดนะครับผม ปักในน้ำเหมืองเนี่ยนะครับ นะครับ ไปปูนยาวไปปูนนะครับ เบ็ดวันนี้ผมเลือกเบ็ดที่ความยาว เอ่อสองเมตรนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ ขอนี้เป็นขอใหญ่หน่อยนะครับเนาะเหยื่อวันนี้เป็น ลูกปลาหมอนะครับ ในนี้ปลาสเด็ดนะครับผม ตัวมองงามเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงแมลงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ยามแมลงนะครับท่านผู้ชมครับ ป่ะเดี๋ยวเรา ไปปักเบ็ดด้วยกันเลยนะครับผม เดี๋ยวก็เริ่มมาปักกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ผมก็จะเอาลง ไปประมาณสัก สักข้อมือสองข้อมือนะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับ ลงไปแหมปักเดี๋ยวเอาลงไปแหมสักหน่อยนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมขอปักไปเรื่อยๆกันนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยวผมบึดเอามาลุ้นผลงานกันนะครับเนาะว่า จะได้ป่าอย่างพ้องนะครับผม วันนี้ดูตัง เจ้านาเปิ้น ตีเข้านะครับ ไอ้สวัสดีครับ ไอ้ขออนุญาต ทายตอนที่ตีเข้ากันนะครับ <laughs> ขอขอทายตอนตีเข้ากันนะครับอันนี้ตีเข้านะครับเนาะ
ครับ
อ๋อตีไว้อันนี้เข้าอย่างครับเข้านึ่งนะครับ
ข้าวหอมมะลิครับ
ข้าวหอมมะลินะครับอ๋อเนี่ยครับท่านผู้ชมครับนี่เปิดห้องไม้อยู่ครับนี่
ฮะ
อันนี้เปิดห้องไม้อยู่ครับ
ไม่หีบ
ไม่หีบนะครับเนาะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็น วิถีชีวิตคนบ้านเฮานะครับนะครับปอตีเลยถึงจังได้นะครับ เดี๋ยวผมขออย่าถ่ายกำนะครับ อันนี้เอากำกี่มัดครับ
เอากำ มัดเดียวเลยกันแต่มันน้อยแต่เขาก็เอาไป
อ๋อมันน้อยก็เอา วิธีการเกี่ยวนะครับ
เหนื่อยครับ อันมันหลวมอยาก
อ๋อ นี่ตีคนเดียวเลยนะครับเนาะ
เหรอ
ตีคนเดียวเลยนะครับ
เออตีไปกินเนี่ย
ตีไปกินเลยนะครับเนาะ
เข้าขายนี่เกี่ยวรถหมด
อ๋อ ปีนี้แปลงครับเข้าครับ
อืมบอกแพง
แปลงนะครับเนาะตีประมาณ ตีประมาณสัก ห้าหกกรัม
ห้ากับ
ห้ากรัมนะครับ ห้ากรัมก่อนแล้วแล้วนะครับ นะครับ
ผมมีเฮ็ดเขาเลย
อ๋อมีเม็ดเท่าเลยนะครับเนาะ ไม่หีบอีกนะครับเนาะ
ไม่มีครับ ตีเอาไว้กิน
ตีไม่กินนะครับ
เอาไป
ครับขอบคุณเจ้านักนะครับผม
ผมครับผม
ครับ ตอนนี้ก็ไปใส่เบ็ดปิ้งมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ใส่บุมดนะครับผม เดินมาได้สองตัวแล้วนะครับ ตัวผมบอกหายเลยนี่ดู ถือว่าได้อยู่นะครับตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ แล้วก็ได้ตัวน้อยให้แหมตัวนะครับ สองแต้มไปแล้วนะครับ เดี๋ยว พอมันค่ำก็นี่แหมหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปใจด้วยกันนะครับผม ผมก็ใส่หนูด้วยนะครับ ใส่ตัวนี้สักซาวหลังนะครับ เดี๋ยวบุตรพอว่าจะ มีหนูติดตัวก่อนนะครับมาใส่เบสตัวใส่หนูตัวนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปใจเบสตัวกันเลยนะครับผม ดูว่ารอบหัวค่ำนี่ป่าจะติดก่อนนะครับ หลัง หลังแรกหลังนี้เป็นไงครับ เหยื่อมดเห็นแล้วกันเนี่ยครับ เออเหยื่อมดนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นหลังต่อไปต่อนะครับ ครับท่านผู้ชมครับมาดู หลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงไปก่อนนะครับป่าน่าจะกินนะครับผม นะครับ ป่าน่าจะกินครับดูดูดูอมนุ่มนุ่มแล้วครับดูดูเอาเอา เอา เออนะครับ อ๋อเป็นป่ากดนะครับผม ป่ากดนะครับท่านผู้ชมครับ ป่ากดเดี๋ยวผมดึงขึ้นมาก่อนนะโอ้นี่กินแต่เจ้าแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวดึงขึ้นมาก่อนนะครับ อ่านะครับดึงขึ้นมาละอ่าตัวแรกนะครับแต้มแรก นะครับมันมันมันอ๋อปลากดครับผม <laughs> ครับ อาจปุ่นจังชาวบ้านเปิ่น น่าจะพลิกบ้านกันนะครับอ่าตัวแรกแต้มแรกนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ หมานมันครับผม นะครับ ผมไม่ได้เอาเอากระชังมาเตยสกรรมนะครับท่านผู้ชมครับ แต้มแรกหมานมาละ ปะไปลุ้นหลังต่อไปต่อนะครับ ครับมาดูหลัง นี้นะครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่ามีอากาศแล้วนะครับผม ดู กันเบ็ดแล้วครับดู เป็นป่ายังเอ้ย ดึงขึ้นมาก่อน โอ้กดแหมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ดึงขึ้นมาก่อน นะครับ ได้ แต่ฟังจริงขนาดเลยนะครับ โอ้โหเบ็ดผมมาโก้ง เบ็ดผมนี่ตึมหักนะครับดูดูมันโก้งนะครับท่านผู้ชมครับสองเมตรนะครับ นะครับ เบ็ดสองเมตรนะครับ ตัวที่สองนะครับ อุ้ย นะครับ สองแต้มแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปรุ่นต่อนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้มันๆเลยนะครับผม รู้สึกว่าหลังนี้จะมีอากาศแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ดู การเพชรผมแล้วครับดู เปลี่ยนหน้าผมครับ ผมดึงขึ้นมาก่อน เป็นปลายังเอ้ย โอ้เป็นปลากดแถมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวกันนะครับเบ็ดมันยาวลงไปนะครับเดี๋ยวผม ดึงขึ้นมาก่อน นี่ครับตัว ได้ตัวแล้วครับผม แต่ฟังมันจริงขนาดเลยนะครับ ลงยากอ่ะนะครับ นี่ขนาดเบ็ดผมชุดยาวนะครับยัง ลงไปหลุมบนก่อนนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ สามแต้มละ ถือว่าหมายนี้ มันมันอยู่นะครับผม ป่าเดี๋ยวเราไปรุ่นต่อนะครับ ผมก็จะทาย หลังที่มันติดนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเนาะ ป่าเดี๋ยวเราไปรุ่นต่อครับ หลังนี้ก็มีอาการเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ดู เป็นป่าครับ พัน โอ้ เป็นปลากดนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนผมให้มันนิ่งๆกันอ่ะดึงขึ้นมานะครับ ได้เห็นตัวละ <laughs> สี่แต้มแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ปลากด ในน้ำเหมืองนี่ปลากดนักอยู่นะครับ นะครับ ใส่ ใส่งามๆเลยนะครับผม ถือว่ามานอยู่นะครับนะ ไปไปรุ่นต่อครับ หลังนี้ดูเหมือนติดเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แต่มือเป็นปลายนะครับ นะครับ ดึงขึ้นมาก่อน โอ้ เป็นปลากดเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ดึงขึ้นมาก่อน เต็มตัวแล้วครับผม อุ้ย กันเบ็ดผมแล้วครับ โก้งดีขนาดเลยครับท่านผู้ชมครับดอก อันนี้สองเมตรนะครับ ตุ้มฮักนะครับผม ดู ห้าตัวห้าแต้มแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ไซส์หมอกงามหมอกงามทั้งนั้นเลยนะครับ ปลากดมงนี่ปลากดนักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นหลังต่อไปต่อนะครับ หลังนี้ดูเหมือนมีอาการแหมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ดูกันเบ็ดเปียเลยนะครับ ดึงขึ้นมาก่อนเป็นปลายัง ดึงขึ้นมา เป็นปลากดนะครับท่านผู้ชม โอ้ปลากดกินดีขนาดเลยนะครับ เฮ้ย ตัวนี้ตัวน้อยหน่อยนะครับ ก็ถือว่าได้แต้มอยู่นะครับ นะครับ ปลากดนักขนาดเลย ไปไปรุ่นหลังต่อไปต่อนะครับผม ดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ ปลากินทำแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ดู กันเป็ดผมแล้วครับ เปลี่ยนน้ำขนาดเลย ดึงขึ้นมาก่อนนะครับ โอ้ ติดกับ เป็นดึงขึ้นมา เป็นปลาช่อนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปลาช่อน ครับผม ตัวโปใหญ่นะครับ ก็ถือว่า ได้อยู่นะครับเนี่ยเนาะ หลายแต้มแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ป่าเดี๋ยวเราไปรุ่นต่อนะครับผม อีกานะครับนอนมันๆครับ รู้สึกว่าหลังนี้มีอากาศแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ลงไปเอากัน นะครับ ดึงขึ้นมา เป็นปลากดนะครับ นี่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะครับ นะครับ โอ้กินเมินขนาดแล้วนะครับท่านท่านผู้ชมครับ ใส่ริ้วหมดเลย อ่ะ เก็บแต้มไปแฮมนะครับผม นี่ครับ โอ้โหหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้หลังนี้ นะครับ เป็นปลากดนะครับผม ไซส์งามอยู่นะครับ เดี๋ยวก่อนโอ้โหดึง ดึงออกมายากนะ เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ค่อยๆดึงมันขึ้นมาก่อน นะครับ เห็นตัวแล้วครับผมโอ้ได้กลิ่นมือขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเนาะ ผมละไว้ประมาณชั่วโมงกึ่งอะครับ นะครับ ถือว่าหมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ได้ กี่ตัวแล้วหมูครับคัน ไม่ได้นับสักคำครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปรุ่นต่อนะครับผม ท่านผู้ชมมาดูหลังนี้นะครับ บุ้งอย่าติดก่อนนะครับผม นะปลายเบ็ด อยู่ เปียกน้ำครับ เออบัดติดอ๋อ ป่ามไปกล้องคนเดียวมันนะครับนะ กล้องขี้ยะ ตายก่อนนี่ ผมพอก่อน เดี๋ยวลูกปลาตายก่อน อืมตายแล้วครับเดี๋ยวผมเป็นเหยื่อกันนะครับหลังนี้มันติดสกรรมนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับ ปิ๊กมาแล้วนะครับผม นะครับรอบแรก น่าจะได้ประมาณสักแปดเก้าตัวนะครับ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ได้ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมไป ปัก เซตแล้วก็เดินปิ๊กนะครับได้มาสองตัวนะครับ นะครับ รอบนี้ก็ ถือว่ามานอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวนะครับท่านผู้ชมครับอ๋อรอบนี้เหยื่อ เหยื่อก็จะบ่มีแล้วครับผมเปลืองขนาดเลยนะครับเหยื่อ นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อน ดึงขึ้นมาก่อน นะครับดู ปลากดนะครับหมายนี้ เยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปรุ่น ต่อรอบที่สองแหมกัมนะครับเนาะเดี๋ยวผมขอพัก ก่อนนะครับ มันๆเลยนะครับรอบแรกนี้ คืนนี้ผมก็จะนอนห้างนี่นะครับท่านผู้ชมครับ จะกางเต็นท์นอนที่ห้างนี้นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เจียงไฮ้ก็ อากาศเริ่มเย็นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ประมาณซาวเอ็ดซาวสององศานะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพักนอนที่นี่นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปใจรอบที่สองกันเลยนะครับผม เหยื่อก็บ่มีแล้วครับ เหลือนี่สิบตัวให้แต่นะครับ ไป ไปใจรอบสองกันเลยนะครับ ตอนนี้มีอากาศแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าปลาติดแล้วนะครับผม ดึงมาก่อน นะครับ โอ้ กล้อง ขี้โคขี้ยานะครับนะ นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับผม หลังนี้ดูมีอาการแล้วนะครับ ดูดู อื ไปครับ ดูกันเบ็ดผมเนาะ ดูขึ้นมากันนะครับโอ้เป็นปลาช่อนนะครับผม เดี๋ยวนี้เห็นตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวกันนะครับ ดึงขึ้นไป นะครับ ได้เห็นตัวแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ใหญ่หน่อยนะครับ ตัวที่สองนะครับรอบที่สองเนี่ยนะครับ มันมาครับผม นะครับมันดูหลังปุ๊ หลังนี้นะครับ หลังนี้ผมว่าจะติดก่อนนะครับผม ดูโฟกันไปแล้วครับ จุ่มอยู่ลุ่มหมดนะครับ อืม มันติดสักกำนะครับผม สรุปรอบสองนะครับท่านผู้ชมครับ ปิ๊กมาแล้วนะครับผม สรุปได้สองแต้มนะครับ หมานแค่สองแต้มนะครับผม เหยื่อมดนะครับ เหยื่อมพอใส่นะครับ นี่ก็เป็นรอบแรกนะครับ เก็บปลาก่อนครับ ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ยังแค่น้อยเนาะ นี่ก็ใหญ่หน่อยนะครับ นะครับ รอบตอนกลางคืนนะครับ ก็ถือว่า ได้หมานอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ปลากดปลาลิม อันนี้ก็สิบกว่าตัวแล้วนะครับผม คืนนี้ก็ปอตี้กันนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวบนผูกมาเจ้าเราไปเก็บเบ็ดกันนะครับเนาะ ว่ามาเจ้าป่าจะติดเพิ่มหนึ่งก่อนนะครับผม คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับปากันพรุ่งนี้ครับผม หนาวขนาดสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บเบ็ดกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเมื่อเช้านะครับผมตอนนี้ก็ประมาณสักหกโมงป่ายแล้วนะครับผม มืดจ้านะครับเนาะ เออแต่คืนนี้หนาวขนาดเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ มาดู ในโทรศัพท์นะครับอยู่ที่ประมาณสิบ สิบเจ็ด สิบแปดองศานะครับ ที่บ้านเวียงเดิมนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเวียงเดิมตำบลเวียงเหนือ อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับผม เชียงรายเฮาเริ่มหนาวแล้วนะครับไปท่านผู้ชมครับ ไปร่อนเบ็ดไปเก็บเบ็ดด้วยกันเลยนะครับผม ว่าเรามาเจ้านี้จะได้เพิ่มแหมกี่ตัวนะครับ หลังนี้ติดก็ หลังนี้มันติดนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะ เดินไปแล้วก็เดี๋ยวก็มาเก็บที่หลังนะครับ มา มาลุ้นกันนะครับเนาะ จะได้เพิ่มแหมก้อนนะครับ หลังนั้นก็บติดนะครับผม ดูเหมือนนี่จะมีอาการนะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> เหมือนป่าติดเลยนะครับนะนะครับ นะ ไปเบ็ดเปียน้ำละ หมูเป็นไปนะครับ โอ้เป็นปลาช่อนนะครับผม เออขึ้นไปวุดละ เดี๋ยวผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับ ดึงขึ้นมา โอ้ย <laughs> อ่ะ มาแล้วครับตัวแรกนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นปลาช่อนไซส์งามอยู่นะครับผม อ่ะเจ้านี้มันๆนะครับไป เดี๋ยวไปดูหลัง อื่นต่อนะครับผม หลังนี้เห็นนะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้มีอากาศทำแล้วนะครับผมดู เอาเอาเอาดู ดูไปนี่ครับ ดู ดูผมมันดึงแล้วครับเดี๋ยวผมดึงขึ้นมาก่อน ดึงขึ้นมา เป็นปลา เป็นปลากดนะครับท่านผู้ชมครับอุ้ย เดี๋ยวก่อน ดึงขึ้นมาก่อน เนี่ยครับ ได้แฮมตัวแล้วนะครับผม ตัวที่สองนะครับ สองแต้มละนะครับ นี่ปลากดนี่ไซส์งามอยู่นะครับ ตัวที่สองไป ไปลุ้นต่อครับผม หลังนี้ดูเหมือนมีอากาศแถวนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ย ปลายังติดเอ้ย โอ้เป็นปลากดแถวนั้นนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวก่อน ดึงขึ้นมาก่อน เนี่ยได้แหมตัวแล้วครับ ปลากดนะครับ ใส่งามอยู่นะครับผม เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็ พระอาทิตย์ออกแล้วนะครับผม ไป ลุ้นหลังทางหน้าปูต่อนะครับ หลังนี้มีอากาศแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ดู ดู ปลาอย่าง โอ้ ปลากดทำแล้วนะครับผมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน ดึงขึ้นมา ดู โอ้ใส่งามๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวแล้วนะครับผม โอ้น่ากินเหมือนขนาดเออติดกลางมัน นะครับเราใส่ ริ้วหมดเลยนะครับผม หลังนี้ดูเหมือนมีอากาศแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผมลงไปเอาก่อน ปลาอย่างเอ้ย โอ้เป็นปลาช่อนนะครับ นะครับ มันนิ่งนิ่งนิ่งก่อน นะครับ ได้เห็นตัวแล้วนะครับผม ไซส์นี้โอ้ยรุดพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวตัวใหญ่อยู่นะ นะครับ เออดู ได้ห้าตัวห้าแต้มแล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับไป ไปรุ่นต่อครับผม โอ้โห แบบนี้ติดแหมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้หมันมันขนาดเลยนะครับเออดู พอสาย เบ็ดแล้วครับ จะพอริ้วหมดแล้วครับเนาะน่าจะกินเมินขนาดเลย ดึงขึ้นมาก่อน ดึงขึ้นมา อ่ะ น่าจะกินเมินขนาดนะครับท่านผู้ชมครับ สายปลิวหมดละ ได้ปลากดนี่แหมตวงแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ถือว่าหมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ หกแต้มไปละนะครับ ไป ไปดูหลังอื่นต่อนะครับผม มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ดูเหมือนว่า ปลาจะติดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้เป็นปลากดนะครับก่อนเดือน มันนิ่งกัน ดึงขึ้นมา เนี่ยครับ ได้แหมตัวแล้วครับผม โอ้ตัวนี้ตัวจะใหญ่นะครับ ปลากดใหญ่ดีนะครับ ถือว่าหมานเลยนะครับเนาะ หลายตัวละ ปลาใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูหลัง ตั้งหน้าไปต่อนะครับ ปลากด กินเมือนขนาดละ หลังนี้มีอาการทำนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ปลากดทำแล้วนะครับผม เป็นปลากดนะครับดู ใส่หมวกงามนะครับ น่าจะกินเมือนละ ผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับ โอ้หลุด <laughs> นะครับเมาลีลาลงไปนะครับดึงบัดดึงนะครับ เออหลุดเห็นนะครับ <laughs> เราดูมันกินแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไป ใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ตัวนี้พลาด จะมีหน้าปุ้นแหมนะครับเดี๋ยวผม ไปดูก่อน หน้านี้ก็จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ก็มากินนะครับ แล้วก็หลังนี้หลังสุดท้ายแล้วนะครับผม อ่ะ หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไป เดี๋ยวเราไปรุ่นเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันที่ภาคคุณหนุ่มครับนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับปิ๊กมาแล้วนะครับผม นี่ผลงานมาเจ้านี่นะครับ ได้ประมาณสัก หกเจ็ดตัวนะครับ อันนี้เป็นห้องตะคืนนะครับผม ตะคืนกันได้นักอยู่นะครับ เดี๋ยวผม เทใส่ตัวกันนี้นะครับ ได้กันนี่ โอ้ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับดู นะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ผมถอดกล้องออกมาดีกว่า นะครับโอ้ได้ ได้เยอะเลยนะครับผม หลายตัวขนาดนะครับ น่าจะประมาณสักสาวตัวพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ น่าจะสักสองโลได้อยู่นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับผม กับหมายนี้นะครับผม แล้วก็ผมใส่หนู แต่คืนได้ห้าตัวนะครับ ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับได้ตึงหนูได้ตึง ป่านะครับ <coughs> หนูผมเอาแจอยู่นี่ปุ่นนะครับ อ่ะก็ ฝากผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะหากชอบคลิปบรรยากาศที่ไซเบนอีกก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยว ครั้งต่อไปจะไปที่ไหนก็ฝากรับชมฝากติดตามกันนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับผม